สวัสดีค่ะ อันนี้เดินทางจากไหนกัน
น้องแขมค่ะ
แขมค่ะ แอโรบิกหนองแขมค่ะกลุ่มแอโรบิก
อ๋อ อันนี้เป็นทีม
FC แอโรบิก ออกหลายงานแล้วค่ะ
โอ้ FC แอโรบิ
ค่ะ
เจอแม่แหม่ม
เก่งมาก
หลายงานแล้ว
เก่งมาก
มาตามมาใกล้ๆถ้ามาแถวแถวนี้ก็ได้มาถ้าแบบไปไกลก็ขับรถไป
มาแถวนี้ได้มา
ไม่ไหว
แต่วัดนี้สวยมากนะคะสวยมากเลยแล้วก็
ตา ใช่แต่วัดเนี้ยสวยริมน้ำมาสวยมากเลยค่ะ
อยู่มุมไหน
ปีที่แล้วร้าน
เนี่ยริมน้ำเนี่ยค่ะ
อะ
ปีที่แล้วร้านก็มาเล่นที่นี่แม่แหม่มก็มาไม่ใช่เหรอ
สวยมาก
ใช่
ใช่ใช่
มาเจอแม่ๆนะคะ แม่ๆขาประจำของลูกไรอันเลย
ไปเจอกันหน้าเวทีค่ะ
มาเจอกันหน้าเวทีนะคะ
เจอกันหน้าเวทีนะคะ
สวยมากเลยนะคะ บริเวณนี้
ก็ได้ถือว่าเป็นมงคลชีวิตของเราด้วยถือว่าเรามีส่วนร่วม ในการที่จะให้คนอื่นมาในงานนี้ แต่ว่าเราก็จะเป็นผู้ที่เป็นสะพาน